สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดง1คันนะครับราคาดีงามสภาพยอดเยี่ยมตีให้1ใน100ครับหายากสภาพนี้นะครับ Honda City 1.5 Auto ปี 1999 นะครับใช้งานแค่ 120,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ 69,000 บาทนะครับรถสวยสภาพนี้นะครับเช็คและคัดมาทุกระบบนะครับใช้งานได้ทันทีไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับรถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวากรุงเทพมีนบุรีนะครับโทรเจรจานะครับโทรได้ไลน์ได้นะครับแจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดการันตีได้เลยครับว่าคันนี้ซื้อไปสภาพพร้อมใช้ไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ครับสีสวยเต็มร้อยได้เลยครับริ้วรอยนิดหน่อยเพียงเท่านั้นนะครับใครที่สนใจหารถใช้งานนะครับคันนี้สภาพดีราคาดีนะครับมือเดียวป้ายแดงประวัติชัดนะครับเข้าศูนย์ตลอดครับเป็นรถของคุณพยาบาลนะครับคันนี้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารถูกต้องนะครับไปเช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับโดยรวมรถสวยมากๆนะครับมือเดียวป้ายแดงดูแลมาอย่างดีนะครับสภาพนี้ราคานี้นะครับไปเช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับการันตีโครงสร้างการันตีไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับดูนะครับ ที่หุ้มพลาสติกบังแดดยังไม่แกะเลยนะครับตั้งแต่ปี 1995 ต้องบอกเลยว่าเจ้าของรักและใจเย็นมากๆนะครับดูแลมาอย่างดีนะครับรถสวยนะครับใครได้คันนี้ไปดีใจด้วยครับรถสวยจริงๆครับเป็นมือเดียวป้ายแดงแท้ๆเลยครับนี่นะครับนำมาฝากนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับตัวนี้มีเครื่องฟอกอากาศด้วยครับ4บานขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์นะครับใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับคันนี้สภาพดีราคาดีนะครับประวัติก็ชัดนะครับขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจครับรถคันนี้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารถูกต้องครบทุกอย่างนะครับดูแลและคัดมาอย่างดีนะครับสวยๆครับไม่เอี่ยมเรียกว่าดูแลมาดีดูแลถึงสภาพนี้หายากแน่นอนนะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานในราคา 69,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับกับรถสวยๆสภาพดีๆนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับต้องบอกเลยว่าฝากไว้เป็นตัวเลือกเลยครับนี่ครับ คู่มืออยู่ครบครับเอาเป็นว่า คันนี้สวยสมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขายเดิมๆมากๆเลยครับหน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆครับดูแลมาดีมากๆไมล์ก็น้อยนะครับ 120,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับไมล์แท้ครับเช็คศูนย์ได้ครับคันนี้เข้าศูนย์ตลอดอยู่แล้วนะครับรถสวยสภาพดีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับเหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับกับเครื่อง 1,500 นะครับอึดถึกทนไว้ใจได้ครับตัวนี้ดูแลไม่ยากไม่แพงครับศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับของ City Club นะครับรับรองว่าจะมีคนที่ใช้งานอยู่จริงแบ่งปันประสบการณ์นะครับอะไรที่ไหนง่ายๆหาถูกๆเช็คได้ครับในแฟนเพจครับมีแน่นอนนะครับรถสวยสีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ครบสมบูรณ์เอกสารถูกต้องคันนี้น่าจับน่าจองนะครับฝากไว้พิจารณานะครับคลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเบอร์โทร